15 วัดในนนทบุรีที่ยังมีการซื้อขายสามารถซื้อขายได้นะครับ การซื้อขายเนี่ยอาจจะแบบว่ามีหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น แล้วก็หลักหลายๆหมื่นนะครับมีหลายหลวงพ่อนะมีหลายสายเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ1นะครับวัดสะพานสูงนะครับ วัดสะพานสูงเนี่ยจะมีหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง หลวงปู่กิ่นวัดสะพานสูงนะครับ หลวงตาวาดวัดสะพานสูงนะครับ อันนี้แค่สายเดียวนะครับ สามารถซื้อขายได้เยอะมากนะครับ แม้แต่กระทั่งพระที่ออกจากวัดนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะสำหรับสายวัดสะพานสูงนะครับ2นะครับหลวงปู่ช่วงนะครับ หลวงปู่ช่วงวัดบางแพรกใต้นะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ อันนี้ก็สามารถซื้อขายได้นะครับ พระเนี่ยถ้าทันหลวงพ่อเนี่ยมีสตาร์ทตั้งแต่หลักพันหลายๆพันขึ้นไปนะครับ ถึงหลักหมื่น หลักแสน แล้วก็หลักล้านนะครับ ของหลวงปู่ช่วงวัดบางแพรกใต้นะครับ ต่อไปนะครับหลวงพ่อกีนะครับ หลวงพ่อกีวัดหูช้างนะครับ วัดหูช้างเนี่ยสามารถซื้อขายได้ทั้งสองหลวงพ่อเลย หลวงพ่อกีวัดหูช้างนะครับ และก็หลวงพ่อตีวัดหูช้างนะครับ ก็สามารถซื้อขายได้ในปัจจุบันนะครับนี้วัดที่3แล้วนะครับ วัดที่4นะครับ วัดสาลีโขนะครับ วัดสาลีโขเนี่ยสามารถซื้อขายได้ค่อนข้างที่จะแบบ มีทั้งหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักหลายๆหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับ วัดสาลีโขเนี่ยเข้าไปซื้อขายได้เลยนะครับ มีเหมือนกันครับ พระมีให้ซื้อขายเยอะมากนะครับสำหรับวัดสาลีโขนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ วัดบางพังนะครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ อันนี้ก็จะมีพระให้เล่นหลากหลายเหมือนกันนะครับสำหรับวัดบางพังนะครับ แล้วก็ที่ทันหลวงพ่อเนี่ยก็มีตั้งแต่หลักพันหลักร้อยยังมีนะครับ หลักหมื่น หลักแสนก็มีนะครับวัดบางพังนะครับต่อไปนะครับ หลวงปู่เหรียญวัดบางละหงจังหวัดนนทบุรีนะครับ อันนี้เป็นสายที่ผมสะสมแล้วก็เล่นหาอยู่เป็นประจำนะครับ หลวงปู่สายเนี่ยหลวงปู่เหรียญเนี่ย พูดผิดเลย หลวงปู่เหรียญเนี่ยสามารถซื้อขายได้นะครับ พระมีตั้งแต่หลักร้อยต้นๆนะครับ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสนนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองคำนี่หลักแสนแน่นอนสำหรับหลวงปู่เหรียญวัดบางละหงนะครับ มีให้ซื้อขายเยอะมากนะครับต่อไปนะครับ พูดหลุดมาแล้วนะครับ ต่อไปก็หลวงปู่สายวัดบางรักใหญ่นะครับ ก็เป็นสหธรรมิกกันกับหลวงปู่เหรียญนะครับ หลวงปู่สายวัดบางรักใหญ่เนี่ยมีตั้งแต่หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นนะครับ หลักหลายๆหมื่น อันนี้สามารถไปซื้อขายได้เหมือนกันนะครับ พระก็มีการซื้อขายกันอยู่ตลอดนะครับสำหรับหลวงปู่สายวัดบางรักใหญ่นะครับต่อไปนะครับ หลวงปู่แย้มวัดตะเคียนนะครับ อันนี้ถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกเนี่ยเมื่อก่อนนี้เล่นกันแบบเป็นหลักหมื่นนะครับสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับ แล้วก็มีเสือปืนแตกนะครับ แล้วก็มีตะกรุดคอหมานะครับ มีวัตถุมงคลเยอะมากนะครับสำหรับหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนนะครับ อันนี้ก็เข้าไปสะสมได้ไปซื้อขายได้นะครับ พระถ้าสมมติว่ามีในบ้านเนี่ยก็เอามาดูได้นะครับสำหรับ